เฮ้ย85แตก โอ้โหไม่ดูด เฮ้ยพันพี่บุ๊กพัน
ไป
รอพี่อยู่ขวาไปลองดู
ได้เหรอ
ไอ้ที่นี่เล่นเซตไว้เนี่ย อุ้ย
ตัวสอง
ลองพันนะ
มาพันมา
ถูกไปเลยพี่ถูกไปเลยแตก
หัวไป ไป
หัวหายหัวหาย ได้หัวไหม
หัวพี่ได้ตัว
ได้หัวไปนึง สวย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 
อาซาโบ
สวยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอุ้ยเอาเข้าอุ้ยตัวรวบ
อยู่ยะ ฮะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอ้า
ขึ้นไปเลยพี่ แตกพี่
ตาย
เก็บให้หน่อยชั้นสองชั้นสองพี่บุ๊กชั้นสองพี่บุ๊กพี่บุ๊กชั้นสองพี่บุ๊กพี่บุ๊กชั้นสอง
จะตาย
สวย
รอให้ มาละ เอาดิ
แตกพี่เก็บ
ไป ธนาทิพย์ปะ
ใช่
เอาไปละ โอ้เยอะแม่โคตรเยอะ
ได้ยังเหรอ
โจนไล่
แตก
ครับ
แตกพี่เก็บ
ตาย
ตัวนึง แตกแล้ว
โอ้ยยิงไม่โดน ตาย
แตกพี่เก็บ แปด ไม่เลยพี่
โอ้ยไม่ตาย
ไม่ตาย
มาใหม่นะเดี๋ยวปล้นที่ผมด้วยนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยอาร์ตตั้งติดพี่ว่ะ
โทษทีพี่ เจ็บแล้ว แตก
อาร์ต300เฮ้ย
เจ็บแล้วพี่
พี่ลากอยู่ถูกไหมนะ
เฮ้ย แตกสวยเอาพี่เก็บเลยพี่เก็บเลย
ตาย อุ้ย
ตามผมมา
เอาก่อนหน่อย
แตกพี่
ตาย
สวยมาก นี่คนละเส้นคนละเส้น
มี
สวยกดไป เอาเข้าไปถูกไหมเลยแตก
ตาย
ของตกวะ เฮ้ยแตกพี่
หาเพื่อนเล่นครับหาเพื่อนเล่น
เฮ้ยไม่วัดวะ
เออนั่นแหละทำไมไม่วัดวะ
เฮ้ยเฮ้ย
พันไม่เข้าวะ เดี๋ยวเดฟปะเนี่ย
ธรรมดา
อะไรนะ มีเรื่องอะไรเนี่ยแล้ว
ก็เปิดหลายคนเลย เดี๋ยวหมดไปกันหมด
มีอะไรผมก็เข้ามาคุยกันตรงๆ
เซิร์ฟเนี่ย ไอ้ไปยังปรับตัวโคตรนานอ่ะ
เฮ้ย
หัวแตก
ไอ้เหี้ย ทำไมยิงไม่ออกกับปืนเนี้ย
มันผมโดน ตาย
แป๊บนึงนะปืนพี่ยิงไม่ออก
ไม่มีแม็กเปล่า
มันมีเพื่อนมันอีก พี่ยิงเข้าศูนย์มีสองตัวซ้ายมือตัวหนึ่งหัวหนึ่งหัวหนึ่งสองสอง
แตกพี่
ไป อาร์ต
สองตัวผมโดนนะ
โอ้สไนมันแรงมากเลยว่ะ